นโยบายและจุดเน้นพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง จุดเน้นที่ แปด การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและ เอ ไอ พัฒนาทักษะดิจิทัล และทักษะภาษาต่างประเทศ การใช้ เอ ไอ ในการแปลภาษา
รัฐบาล
Government.
Government.
การจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ โดยใช้สมาร์ททีวี โรงเรียนบ้านบุ่งตาข่าย ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยการใช้สมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกับสมาร์ททีวี เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลายและมีประสิทธิภาพ การจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยใช้สื่อออนไลน์ โรงเรียนบ้านบุ่งตาข่ายใช้เกมการศึกษาออนไลน์และแบบทดสอบในเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วและทันสมัย